ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆนักเทรด เทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เจอกันแบบเฉพาะกิจเลยนะครับ จะมาแชร์ ประสบการณ์เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนเป็นคืนที่ ผมนั่งเฝ้าราคาอยู่นะครับ ที่เอาคอยตัวนี้ครับ ผมตั้งรอ trigger ไว้ 2 ทางเลือก long กับ short นะครับ เพราะผมคาดการณ์ว่ามันจะ breakout นะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ อย่างคลิปล่าสุดที่ผมสอนให้ดู ให้ทำแนวรับแนวต้านนี่แหละครับ ที่ทำคลิปนี้เพราะว่าจะให้เพื่อนๆเห็นนะครับ ว่ามันใช้ประโยชน์ในการเทรดได้นะครับ เนี่ยครับ มัน breakout trend line เส้นบน เนี่ยเพื่อนๆดูครับ เมื่อคืน ผมคาดการณ์ว่ามันจะ breakout เนี่ยเห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นไหม มันติดเส้น trend line ด้านบนอยู่ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม นี่มันสัญญาณการ breakout เลยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม มัน อันนี้ low นี้เนี่ยครับ มันทำ high มันทำ high low lower low เนี่ยครับ สัญญาณ breakout ชัดๆเลย ไม่คิดว่ามันจะเบรกเร็ว เพราะเนี่ยครับ มันยังมีระยะให้วิ่งได้อยู่ แล้วอยู่ๆมันก็เบรกลงมาเลย อันนี้ผมแท่ง 10 นาทีนะครับ เพื่อนดูนะ แท่ง 10 นาที 10 20 30 40 50 60 เนี่ยครับ ภายใน 1 ชั่วโมง เนี่ยครับ ภายใน 1 ชั่วโมง เพื่อนๆดูนะ ระยะตั้งแต่ breakout ลงมา ถ้าใครเล่น short นี่ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพื่อนๆดูนะ แล้วถ้าใครจับสัญญาณกลับตัวขึ้นได้อีกเนี่ย ย้อนกลับขึ้นไปเนี่ย อีก 160% เนี่ยครับ Big Short เลยนะเนี่ย แต่ที่ทำคลิปเนี้ยครับ จะให้มุมมองของ mindset การรักษาตัวรักษาพอร์ตไม่ให้มันแตกอะครับ เพื่อนๆดูนะ ถ้าสมมุติ mindset เราไม่ดีเนี่ย เราเข้าไปโดยที่เราไม่ได้วางแผนนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูสิ เนี่ยผมเชื่อเลยนะ ว่าส่วนใหญ่ของตลาดเนี่ย เข้าฝั่ง long เพราะคิดว่ายังไง มันทิ้งมาแล้ว แล้วมันต้องกลับขึ้นไป เนี่ยครับ ถ้าตามเข้าไปกะว่ามันจะย้อนกลับขึ้นไปตรงแท่งนี้เลย นี่โดนเลยนะครับ โดนเลยนะ เนี่ย แล้วมันก็ลงต่อย้อนลงไป แล้วถ้าสมมุติ เพื่อนๆตามโดยที่ไม่มีแผนอีก พอจบแท่งเนี้ย เพื่อนๆหลายคนเนี่ย ผมว่า ก็ต้องเล่นฝั่ง long อีก เพราะคิดว่ามันทิ้งมาแล้ว มันคงขึ้นแล้วแหละ แต่ไม่ใช่นะครับ มันลงต่อลงมาอีก แล้วผมคาดการณ์ได้เลยว่า พอทิ้งลงมาอย่างนี้ เชื่อว่าเพื่อนๆส่วนมาก หรือโดยทั่วไปของคนนะครับ คงคิดว่ามันลงอีก ผมเชื่อว่าก็คงเปิด short แล้วทีนี้เป็นไงครับ ถ้าเปิด short ตรงนี้นี่ มันย้อนฝั่ง long ขึ้นไปอีก นี่พอร์ตแตกได้เลยนะครับ ลง 70 ขึ้น 160 นี่พังได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเรามี mindset ที่ดีในคลิปที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 เนี่ย ถ้าเพื่อนๆตามมาดูเนี่ยครับ เนี่ยครับ เราจะไม่โดนแน่นอน ถึงเราจะพลาดโอกาสกำไรไป แต่เพื่อนๆคิดดูดีนะครับ ถ้าวันเนี้ยเราเข้าทัน เราฟลุกวันเนี้ย แล้วเราก็เอาชุดความคิดตรงเนี้ยในการไล่ราคาตามราคาลงไปเนี่ย เราคงไม่ได้ เขาเรียกว่าเราคงไม่โชคดีเหมือนครั้งเนี้ยครับ ซึ่งก็อย่างที่ผมย้ำเสมอนะครับ ในการเทรดเราอาศัยโชคไม่ได้นะครับ เราต้องมีแผน เราต้องเทรดตามระบบนะครับ ขอให้เพื่อนๆยึดมั่นใจแข็งเข้าไว้นะครับ นั่งทับมือเข้าไว้ เนี่ยครับ เมื่อคืนผมก็ไม่ได้เข้าตาม พอผม ไอ้ตรงเนี้ยผมได้ไป แต่ผมก็ไม่ได้ตามนะครับ ผมรอให้มันนิ่งสงบทุกอย่างตรงเนี้ยครับ ผมถึงค่อยเข้า เนี่ยครับ ถ้าเป็นผมจะเข้าตรงนี้ แล้วเมื่อเช้าผมกดเข้าไปแล้วเนี่ยครับ ผมจะเข้าตรงนี้ ผมก็ตั้ง R ไว้ ตั้ง SL ไว้ตรงนี้ มันใกล้มา ส่วนใหญ่ผมจะตั้งที่ Swing Low อันนี้ผมกราฟ 10 นาทีนะครับ ผมตั้งเนี่ย เนี่ยครับเพื่อนๆ เนี่ยเราต้องใจเย็นๆนิดนึง เนี่ยครับ เรามาเข้าตรงนี้แล้วก็เดี๋ยว ตั้ง RR ไว้ที่ 1.5 แล้วกันครับ พอลำดี เดี๋ยวการตั้ง RR การคำนวณเดี๋ยวผมจะบรรยายใน EP ต่อๆไปให้นะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ ถ้าเรามี mindset ที่ดี เราไม่ไล่ราคา เราไม่ทำตามอารมณ์ตัวเอง ไม่ทำตามความโลภเนี่ยครับ เราก็จะรอดนะครับ เราเอาที่มันยั่งยืนดีกว่า ไม่ใช่เราได้เมื่อคืนแค่ครั้งเดียว แต่พอเราใช้วิธีคิดแบบเนี้ยต่อๆไปครับ ยังไงวันหนึ่งเราก็เจ๊งครับ เชื่อผมนะครับ ก็วันนี้มาแชร์ให้ฟังเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ